คุณผู้ชมคะวันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งแห่งชาติออกแถลงการแสดงความกังวลใจกรณีบริษัทเหมืองแร่ทองคำได้ฟ้องในคดีหมิ่นประมาทนะคะในการพยายามดำเนินคดีอาญาต่อกลุ่มเยาวชนนักศึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ในการทำรายงานเกี่ยวกับนักข่าวพลเมืองค่ะ ก่อนหน้านี้สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเลยตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายเมื่อเยาวชนถูกกล่าวหาตามความผิดคดีอาญา สัปดาห์ที่ผ่านมาทนายความตัวแทนบริษัททุ่งคำไปให้ถ้อยคำต่อผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดเลยแต่ปฏิเสธให้ความเห็นเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่สถานพินิจที่จะหาพยานหลักฐานและคำให้การจากเยาวชนม สี่ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายงานนักข่าวพลเมือง วันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกแถลงการแสดงความเป็นกังวลต่อการดำเนินคดีอาญาแก่เด็กที่มีสาเหตุมาจากเสรีภาพในการในการแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่มีความห่วงใยต่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมถือเป็นสิ่งดีและควรสนับสนุน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติขอให้บริษัททุ่งคำทบทวนการดำเนินคดีอาญาแก่เด็กด้วยการให้คำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดแก่เด็กเป็นสำคัญคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเห็นว่าการดำเนินคดีอาญาแก่เด็กจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ แก่สังคม